ส่องโมเมนต์หวานชมพู่น็อตครบรอบแต่งงาน 8 ปี แต่ชาวเน็ตโฟกัสจุดนี้ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตคู่มานานแต่งงานและมีทายาทรักด้วยกันแล้วระหว่างชมพู่อารยาและสามีน็อตวิศรุตนักธุรกิจหมื่นล้าน เราจะเห็นช่วงเวลาชีวิตของพวกเขามาโดยตลอดว่าอยู่ด้วยกันด้วยความรักและความเข้าใจ ขาเตียงแข็งแรงมากๆอีกด้วยล่าสุดก็ถึงวันครบรอบแต่งงาน 8 ปีของพวกเขาแล้ว ทั้งคู่ก็ได้พากันไปดินเนอร์หวานฉ่ำแบบ 2 ต่อ 2 โดยแม่ชมได้เผยโมเมนต์นี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุแคปชั่นว่าวันที่ 10 เดือน 5 2023 ที่มีทั้งโมเมนต์ดินเนอร์ โมเมนต์พ่อน็อตเซอร์ไพรส์แม่ชม และหอบช่อดอกไม้มาให้ขณะที่แม่กำลังออกกำลังกาย และโมเมนต์เอ็นดูน้องพายุร้องตามแม่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาและพ่อน็อตเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของครอบครัวนี้อยู่บ่อยครั้ง วันนี้เราจะพาไปชมความน่ารักของน้องพายุกระซิบบอกแม่ชมหลังแม่ชมพูดว่าเพชร โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รายการสามแซ่บในเทปที่ 7 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยยายหนิงบอกว่าเวลาแต่งตัวเลือกชุดก่อนแล้วค่อยเลือกเครื่องเพชร โดยแม่ชมพู่พูดแซวยายหนิงก่อนไปโชว์ตัวคือเลือกเครื่องเพชรก่อนแล้วต้องหาชุดใส่ให้เข้ากับเพชร ด้านคุณยายหนิงก็ยอมรับว่าใช่หรอ นาทีนั่นเองแหละค่ะ น้องพายุก็รีบเบรกแม่ชมว่าแม่อย่าพูดว่าเพชรสิแม่ชมถามกลับว่าอ้าวพูดว่าเพชรไม่ได้หรอทำไมครับน้องพายุก็ได้กระซิบบอกว่าเดี๋ยวคนมาขโมย แม่ชมก็บอกต่อว่าอ๋อ เดี๋ยวคนจะมาขโมย ช่างเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและน่าเอ็นดูน้องพายุสุดๆเลยค่ะ